วันหยุดยาวอย่างนี้เราพาเพื่อนๆมาที่ภาคเหนือนะ จังหวัดเชียงราย เราพักที่โรงแรมเลอพัทธาเชียงราย เนี่ยโรงแรมเนี้ยดีอยู่อย่างหนึ่งนะ คืออยู่ในตัวเมือง อยู่ห่างจากถนนคนเดินเชียงรายร้อยเมตร เดินข้ามฝั่งไป มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งห้องอาหาร มีอินเทอร์เน็ตไร้สาย ราคาก็ย่อมเยานะ สามใบเทา มีทอน จังหวัดเชียงรายเนี่ยเป็นจังหวัดสวยงามแห่งหนึ่งของภาคเหนือ เงียบสงบ อาหารอร่อย เรามาพักที่โรงแรมเนี้ย เพราะว่าการรีวิวห้องพักเนี่ยดี แล้วก็ที่สำคัญอยู่ในตัวเมืองสถานที่ท่องเที่ยวก็ใกล้ เราสามารถขับรถไปท่องเที่ยวได้ง่าย และที่สำคัญนะ เขาบริการดี วันนี้เรามาพักก็เพื่ออยากเสนอสถานที่ที่หนึ่งที่ว่าโรงแรมของภาคเหนือเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไปพักในตัวเมืองหรือว่านอกเมืองหรือว่าบนดอย แต่เราอะรู้สึกว่า ในตัวเมืองก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายที่ให้เที่ยว แล้วก็มีโรงแรมมากมาย เราอะก็ไม่ได้รีวิวอะไรหรอกนะ เพราะว่าโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ แถมที่เนี่ยส่วนใหญ่อะจะมีนักท่องเที่ยวหลายหลายเชื้อชาตินะ ชาวไทยชาวต่างชาติ ชาวญี่ปุ่น แต่เราอะกับแฟนเราอะมาพักที่นี่กับครอบครัว มาจองหลายห้องเลยแหละ เราพักกันที่ชั้นหนึ่งนะ เพราะเราอะเดินไม่ไหว ร่างกายเราไม่ไหวที่เราห่างหายจากคลิปไปนานเนี่ย เพราะว่าเราพักฟื้นนะ เราไม่สบาย เนี่ยที่เรามาเนี่ย เราก็บินมานะ แต่แต่ว่าเราอะมีคลิปบิน เราจะขึ้นเครื่องครั้งแรกด้วยนะ แต่ว่าให้เพื่อนๆเนี่ยติดตามคลิปต่อไป ว่าเราขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเนี่ย การเดินทางในการที่เราพกวีลแชร์มาเนี่ย มันจะเดินทางลำบากไหมยากเย็นไหมกับการขึ้นเครื่อง แต่เนี่ยเราก็จะให้ดูสถานที่ของโรงแรมเลอพัทธาจังหวัดเชียงรายก่อนนะ สถานที่เนี่ยคือสระว่ายน้ำกลางแจ้งเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แบบใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กมาก เหมาะสมกับความเงียบสงบของที่จังหวัดเชียงราย เราอะสามารถมาพักผ่อนหรือว่าเราจะอยู่ที่โรงแรมก็ไม่น่าเบื่อนะ โรงแรมเนี้ย เขาอะมีบริการหลายอย่าง บริการหลายอย่างก็คือ หนึ่ง เรียกรถหรือไม่ก็บริการจักรยานหรือว่า service ต่างๆ ให้ติดต่อที่ล็อบบี้ได้เลยนะ หรือว่าบริการหาสถานที่ท่องเที่ยว เรามาติดต่อที่เนี่ย เราไม่ต้องไปสอบถามหรือดู search Google ถ้าเอาความสะดวกสบายจริงๆอ่ะ เราก็ไปถามที่ล็อบบี้ อันนี้บรรยากาศรอบๆสะอาดสะอ้านมากเลยนะ ที่เนี่ยเขาดูแลความสะอาด ดีมากเลย เราก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศของรอบๆโรงแรมนะ คืนนี้เราพักกันที่ชั้นหนึ่งห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ บรรยากาศห้องเข้ามาเนี่ยหอมมาก ดูสะอาดมากเลยแหละ เนี่ยเรามาชมห้องน้ำขึ้นก่อนเลยนะ อยู่หน้าประตูเลย ห้องน้ำเนี่ยอ่างเขาใหญ่มากเลยนะ น้ำแรง มี shower ให้ด้วยนะ แล้วที่สำคัญนะ คืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยดูดีจัดเรียงสวยงามเนี่ย ฉันชอบอยากเอากลับบ้านเลยเนี่ย แก้วสองแก้วใบเนี้ยแล้วที่สำคัญนะ เขาแยกโซนเปียก แล้วก็โซนอ่างเนี่ย ห้องน้ำกว้าง สะดวกสบาย อันที่รู้ว่าคือแบบห้องเนี้ยถือถือว่าไม่แพงอะสำหรับเราอะในราคาระดับเนี้ย อันเนี้ยเป็นห้อง king size นะ เป็นเตียงเดี่ยว king size พักได้สองท่าน ถ้าเอาเด็กมานอนก็พักได้ แล้วก็สามารถเสริมเตียงได้นะก็อันนี้คือมินิมินิบาร์นะ ก็จะมีพวกชากาแฟ อ่า มีกระติกน้ำร้อนให้ มี แล้วก็ของในตู้เย็นเนี่ยสามารถทานฟรีนะ เรามาพักเนี่ย อ่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ นะ แล้วก็มินิบาร์เนี่ยฟรีเติมไม่อั้นนะ เขาก็บริการดีนะ แต่ที่สำคัญฉันชอบมากเลยก็คือเติม เติมได้ตลอด เติมได้ทุกวันน่ะอันนี้ก็มีกระจกบานใหญ่แต่ว่าไฟน้อยไปหน่อยนะ ที่เนี้ยคือแบบไฟไฟเหลืองอะแต่ว่าไฟน้อย มีไดร์เป่าผมเพื่อนไม่ต้องพกไดร์เป่าผมมานะ ทีวีดี โรงแรมเนี่ยมันต้องเป็นทีวีอย่างนี้มี Netflix ชัดแจ๋ว จอใหญ่ มีที่เก็บของเยอะ แล้วก็เตียงจ้า เตียง the best ที่สุดเลย ก็คือเตียงนิ่ม นอนดูดวิญญาณไปเลยจ้า หมอนสองใบ เนี่ยคือเตียงที่ดีคือต้องมีหมอนสองใบ เพราะฉันติดหมอนข้างมาก แล้วก็ที่ไฮเทคที่สุดนะจ๊ะ ฉันก็หารีโมทแอร์อยู่นาน ที่สำคัญรีโมทแอร์อยู่ไหน เนี่ยจ้ะ มาอยู่ตรงนี้ เป็นระบบปุ่มกดปิด ปิดไฟก็เป็นปุ่มกดอยู่ที่เดียวเนี่ย สะดวกสบายมากหัวเตียงเนี่ย แล้วก็ไฟเนี่ยสามารถปิดได้หลายที่นะ แบบหลายจุดอะไม่ใช่ว่าเออดวงนี้ปิดทีเดียวหมด คือมันปิดได้หลายจุด ว่าจะเอาจุดไหนจุดไหน แอร์ แอร์ก็ปรับได้แบบสะดวกสบายเป็นปุ่มกดอะคือมันแบบไฮเทคมาก เป็นโรงแรมใหม่อะโรงแรมนี้ก็เปิดมานาน นาน นานไม่มากนะ เป็นโรงแรมใหม่ไฮเทค ที่สำคัญคือราคาเท่านี้มีอ่าง ทีวีมี Netflix เตียงนิ่มเหมือนแบบโรงแรมห้าดาวอะฉันว่าถือว่าเลิศ แต่ที่สำคัญอ่ะวีลแชร์ของฉันอ่ะ ฉันแทบไม่อยากจะใช้เลยเพราะว่าหนึ่งคือมันไม่ได้เดินไกลแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศเนี่ย ติดริมสระว่ายน้ำจ้าห้องฉันติดริมสระว่ายน้ำแต่ถามว่าเล่นไหมไม่ได้เล่นดูน้องๆดูหลานๆเล่น แต่ระเบียงฉันน่ะมันลงสระว่ายน้ำไม่ได้เท่านั้นเอง แต่เพื่อนๆอ่ะลงสระว่ายน้ำไม่ได้ก็เดินไม่ไกลนะและที่สำคัญเนี่ยโรงแรมเนี่ยเขามีลิฟต์ มีลิฟต์แล้วก็มีระเบียงให้นั่งชมวิวทิวทัศน์กินอาหารซื้ออาหารจากถนนคนเดินถนนคนเดินก็ข้ามไปหนึ่งร้อยเมตรก็จะเจอเอามากินที่โรงแรมก็ได้ แล้วก็โรงแรมเนี้ย ตอนกลางคืนน่ะบรรยากาศดีฉันมาช่วงหน้าฝนนะฝนตกปล่อยๆนิดนึงแต่ก็ไม่ถือว่าร้อนมากแต่ก็ไม่ถือถือว่าหนาวมากนะอากาศเย็นแต่ฝนตกล็อบบี้บริการดีมากฉันประทับใจที่สุดโรงแรมเนี้ยที่หนึ่งของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายที่ฉันมาหรือว่าฉันมาครั้งแรกฉันก็ชอบเลยแหละ เนี่ยก็ดูรอบๆนะฉันก็อยากจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เพื่อนๆดูแล้วก็เป็นตัวตัวเลือกอีกทางหนึ่งนะที่ ให้เพื่อนๆมาในตัวเมืองแล้ว เอามาจากสนามบินอะ ไม่ใกล้ไม่ไกลอะ ก็พักโรงแรมนี้ได้ ลงจากสนามบินห่างจากสนามบินประมาณ เก้ากิโลเมตรได้อะ ส่วนโซนเนี้ยก็เป็นโซนอาหารเช้านะตอนเช้าก็เป็นอาหารเช้าสไตล์ไทยฝรั่ง แล้วก็ ที่สำคัญคือมันก็ไม่ได้แบบ ใหญ่โตเหมือนโรงแรมห้าดาวนะแต่ว่าอาหารเช้าครบนะมีทั้ง อ่าไส้กรอกไข่ดาว เขาทำสดใหม่อ่ะเอาง่ายๆคือมีเมนูให้เลือก ว่าเราจะทานอะไรส่วนใหญ่อ่ะก็จะมีแบบให้สั่งได้อย่างเช่นอ่าข้าวต้มต้มเลือดหมูต้มจืดข้าวผัดผัดกะเพรา หรือไม่ก็เป็นพวกติ่มซำอะไรอย่างเงี้ยแล้วที่เหลือพวกมินิบาร์พวกสลัดพวก นมขนมปังหรือไม่ก็ พวก breakfast ต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีให้นะคือไม่น่าเกลียดเลยสำหรับอาหารเช้าที่นี่ถือว่า เป็นอาหารเช้าที่ อยู่ในระระดับดีอ่ะและที่สำคัญคือฉันว่าไม่ต้องหรูหรามากอ่ะสำหรับอาหารเช้าของ โรงแรมในระดับเนี้ยนะ ถือว่าไม่น่าเกลียดเลยแล้วก็น่ากินสดสะอาดแล้วก็บริการดีบริการเนี่ยฉันให้ห้าดาว แล้วก็ให้สิบสิบเลยนะเพราะว่า เขาคือแบบ เร็วสดสะอาดและที่สำคัญคือ อาหารเช้าเนี่ยเขาอร่อยมากเลยนะ ฉันแนะนำนะต้มเลือดหมูกับข้าวต้มปลาอร่อยมากแต่เบคอนติดเหนียวไปหน่อยนะอยากให้กรอบกว่านี้สลัดบาร์ก็มีพวกคอนเฟกพวกนมพวกน้ำเต้าหู้หรือไม่เราจะสั่ง พวกโกโก้ร้อนแล้วก็มีเครื่องชงกาแฟด้วยนะ เพื่อนๆก็ ดูรายอาหารได้เลยเราก็พูดไม่หมดนะเพราะว่า มันก็ เยอะเหมือนกันนะที่เรากินอ่ะเพราะว่าเราอยู่สามคืนนะเนาะเราก็อยากจะเก็บ อาหารเช้าให้หมดแต่ว่ามันก็ไม่หมดเพราะว่าบางอย่างเราก็ไม่ได้ชอบกินนี่ก็เป็นเมนูคร่าวๆนะให้เพื่อนๆดูนะว่าที่เนี่ยคืออาจจะไม่ได้ตั้งโชว์แต่เขาทำสดใหม่นะคือเพื่อนๆสั่งเขาได้เลยเขาก็จะมาทำให้เราและที่สำคัญนะ อาหารเช้าเนี่ยเปิดตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่งนะ ก็คือกินยาวๆแต่คงไม่ตื่นมากินขนาดนั้นหรอกฉันก็ตื่นเต็มที่ก็คือเก้าโมง เนี่ยฉันมาภาคเหนือถามว่ากินของภาคเหนือยังยังไม่ได้กินฉันอยากกินข้าวซอยมากอยากกินไส้อั่วมากก็ยังไม่ได้กิน ก็วันนี้ที่ฉันอัดก็ประมาณวันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะก็วันสุดท้ายที่ฉันจะบินกลับ เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะฉันบอกไว้ก่อนเลยนะ เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะว่าการบิน ด้วยวีลแชร์ครั้งแรกของฉันเนี่ย มันจะสนุกมันจะตื่นเต้นขนาดไหนเพราะว่าฉันก็ไม่เคยบินมาก่อนเลยแล้วก็ที่สำคัญ คือฉันบินตอนที่ฉัน เดินไม่ค่อยถนัดต้องใช้วีลแชร์นี่แหละลำบากลำบนแค่ไหนเนี่ยก็อาหารเช้าที่เขาเพิ่งมาเสิร์ฟนะเขาทำใหม่ๆสดๆเลยนะไข่ดาวสองฟองแล้วก็อันเนี้ยเรียกว่าอะไรไม่รู้ว่าแต่คือเห็นรูปก็น่าทานอ่ะ ไข่กระทะ คือคืออาหารเขาเป็นอาหารจานใหญ่หมดเลยอ่ะคือเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าอาหารจานเล็กๆนะจ๊ะจานใหญ่หมดทุกอย่างทำสดใหม่หมดทุกอย่าง ก็นี่ก็คือที่พักเลอพัทธาเชียงรายนะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็เป็นโรงแรมอีกที่หนึ่งที่อยากฝากเพื่อนๆ มาพักกันที่นี่เยอะๆนะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีสปอนมีอะไรนะ แต่แค่ว่าเรารู้สึกประทับใจที่นี่มาก แล้วก็ราคาไม่แรงบรรยากาศดีอาหารอร่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ